ดีครับพ่อรัฐครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับโอ้เห็นหน้าเห็นตาดุนเนาะ
โอ้ยหาพ่อตั้งนานแต่หาไม่เจอ
หาบ่พอ
บ่
อืม
ไม่ดีอยู่ทงหน้าพี่น้อง
หัวมาลีผิดแล้วมัน บ่คักหลายก็เลยมาลีตัววันนี้ว่าบ่ไหวแต่ว่าซั่นว่า
เออ
อืม ง่ายหมองนอนบ่ค่ะ
ย้ายบ่น้อยกันหมดหรอกวันนี้ฝันดีๆว่าเจ้าว่าทีเดียวคักๆมันบ่แม่นเสร็จแล้วโอ้มีแต่มาหลอกกันตัวก็เลยวางสิ
เออ
อืม
โอ้แต่ว่ามันคนละเขตมันบ่ใกล้กันเลยว่า
อืม
จำได้ไหมงวดนั้นพ่อปล่อย20นะงวดนั้นเนาะ
เอ้าบัดนี้
โอ้ยเสียดาย
มันมาอยู่นี่นี่พุ่มเพิ่นแม่นบ่ค่ะมันนอนอยู่นี่
บ่ปานใดว่ากันถึงแต่ว่าคันลงไปใต้แม่นอยู่
มีอีกแม่นบ่
แม่นครับคันลงไปใต้นี้
สุดยอดเลยบ่ค่ะ
สุดยอดเลย
พ่ออีหยังค่ะอันโอ้อันพุ่มปูอีหยัง
ปูนั่นปูตะลุบไหม
ปู่ตาหลุบ
หลวงปู่ลุบ ปู่ตาลุบ เอ้าคือว่าปู่ตาลุบค่ะ
เอาเพิ่น เป็นมตาเพิ่นโกนนาปู
โอ้ตาเพิ่นโกน
แต่ว่าคันนุสากันคันมีคนมาหาปูหาปลานี่เพิ่นสิ ว่าจนว่าคนบ่กล้าเข้าเพิ่นสิเฮ็ดใส่รถนะ
อื
อืม
ม
เล่นน้ำเล่นหนองเล่นหยังใส่สารพัดจังซี่นะแบบว่าจังได๋ล่ะ
โตน้ำใส่รถ
แม่นเฮ็ดเป็นพ่อกล้วยดอกกล้วยไงจังเพชรจังนี้มันก็เห็นนี่ไหมกบตัวทอยอีหยังเนี่ยไหม ตัวไหแดงเนี่ยนางจูดกูดด้วยไหมตาเหลี่ยมมัวมาบด้วยไหม
อืม ปาโต
เนี่ยแต่ว่าพอมันอยู่นี่ก็โดนแล้วเขาบอกว่าเป็นหยังดอกก็ถือก็พ้นอยู่
ค่ะ
เคยเห็นบ่พ่อ
บ่เคยเห็นจักเที่ย
แต่คนอื่นเห็น
43 ปี73 ปีบ่เคยเห็นจักเที่ยแต่ผัดมาอยู่หน้าตรงนี้
โอ
ก็เพิ่น้ แต่ว่ายายก็ถือรู้อยู่จักเที่ย ยายถือรู้พด
ปาสองตัวหรือสามตัวค่ะ
สองตัวไหม
ส่วนมากจะสองตัวเป๊ะๆได้กลับบ่ค่ะ
แมน บัว
ตรงๆเลยนะ
ตรงๆเลยไหม บ่ใครกลับหรอก
อ๋อ
ขันว่าแต่ได้แต่แห่งแปวกันตะกี้เพิ่นก็มาบอกยายว่า ให้หินสองก้อน
อืม
เอาเลยหินสองก้อนยายบ่จักหิน หาหินหกหกสองก็ตอกก็ตอก62ออก62เป๊ะนี่แหละว่าเขาบ่หั่น้
โอ
โอ้เพื่อจะให้มาแบบปริศนานะครับพ่อ
แม่นแม่นครับ
ปูตาลุบ
อืม
ผู้ทะลุ
ต้องลงไปอีกไกลบ่ค่ะนี่
นี่ครับลงไปไกลบอกไกลไกลมันมีหนองเห็นไหมครับหนองสาใกล้ๆพื้นที่พื้นนี้ละแต่ว่าเขตโค้งเขตนี้ก็มาอยู่นี่น้ำกันหมด
อืม พ่อรัตต้องไปนอนเอาบ่ค่ะจังสิได้
ครับที่ไปนอนของพุ่นมาแต่ว่าเอาไปลงไปแล้ว
โอ้เตรียมแล้วเตรียมสิไปขอแล้ว
เตรียมได้ที่เรียนได้แม่ว่าท่านเตรียมของเราแต่ว่าจะหอบแต่ผมลงไปมือแรงนี่
อืมสิไปมือแรง
จะไปขอเลข
ไปมือแรงแล้วก็ว่า
ปาด
มือนั่นเป็นมันพระเนี่ยก็จะขอกันจ้าๆตัวก็จะวางสิแล้วนะ
มืออื่นมือฮื้อจังสิมานำเนาะ
อื
ครับ
ม
เนี่ยมันจะออกมารูปเลย
อืม
แต่ว่าบอกใหญ่ครูเตียนี่ป้ามันจะเสียดเสียดไหม
เออ
แต่พอถึงได้เศร้าพักก่อนมันบ่ดวงบ่เข้าว่ามันจะเบียดจะเสียด
ต้องพ่อไปเองแม่นบ่
ต้องพ่อไปเอาเองไปนอนเอาเอง
ต้อง ไปนอนเอาเองไม่ต้องผู้นั่น
ผู้เคยเอาแม่นเนาะ ให้ย้ายไปมันบ่แม่นต่อพ่อ
มันก็จะได้ ไม่ได้ เดี๋ยวย้ายลงไปเองล่องเมืองบัดสิ แต่ว่ามันขึ้นมาหอดนี่ก็มันเพิ่นบ่ขึ้นมาหอดพี่มันว่าเขตแดนมันอยู่นี่นะเพิ่นเลยบ่ใครขึ้นมาจักเทีย
อืม
ฉันดอกก็มัน
โอ้อันเทิงนี่เพิ่นมาบ่ฮอดปู่นะ
เพิ่นมาบ่ฮอดครับ
แสดงว่าอันคนถือ หลอกนี่รู้
แม่น
โตนตามตามเลยบ่ค่ะ
โอ้ยตัวน้ำตาลตัวว่าคนบ่กล้าเข้าไปมาอัดบ่ได้ดอกอัดน้ำอัดในก็มันไหลลงมาจังซี่
อืม
เพราะว่าคันว่าอัดก็ว่าสิจาวางสิเมียนเป็นไปดอก
อัดแบบเลยค่ะ
อัดน้ำที่ว่ามันขาดมันอัดบ่อยู่บอกยก ซับหัวซับหางก็น่าว่าคืออัดบ่อยู่แต่วางสิหัว
อืม
อ่า
อืม
เป็นเมียนไปดอก
โอ้เจอเลยเจอดีเลย
เจอเลยเจอเต็มๆเลยล่ะ
อืม
มึงจะกล้วยตาย3ตัวเลยไหมกล้วย
โธ่
อืม
โอ้
น้องเมียกล้วยสุริต
ครับ
เขาบอกขนาดว่าฝากไว้ครับพี่ไอ้เนี่ย กล้วยมีลูกมาฝากไว้นี่ บัดที่บอกของเพิ่นพิเศษมันว่ามันออกลูกตายทั้งแม่ทั้งลูกเลย
โอ
นอนไว้นี่
้
เฮ็ดเข็ดคักอยู่ดิที่เพิ่นบอกถือกับเพิ่นตัว
อืม
ก็สิวางซั่น
ต้องพูดดีๆกับเพื่อนเนาะ
สิบ่ขอบ่เว้าเพิ่นพร้อมแม่น
อืมพ่อสิไปนอนเอามื้อแลง
ครับ
แสดงว่าอีกมื้อสองมื้อจะมาตามเนาะ
ครับผม
ให้พ่อฝันซะก่อน
ครับ ให้ฝันแต่ก่อนเพราะ
อืม
ว่าสิเริ่มย้ายแล้วได้หาของลงไปแล้ว แป้นไปที่ประกาศเลยเห็นไว้มื้อแรกสิไปขาขึ้นทางอยู่พุ่นละ
เออ ไปเตรียมกระต๊อบนอนบ่ค่ะ
เตรียมกระต๊อบอยู่พุ่นละครับ
โอ้ไปเฮ็ดเถียงหน้าหน่อย
เฮ็ดเลยแล้ว แต่ว่าบ่ได้มีหม้องนอน
เฮ็ดไว้แล้ว อ
ก็เลยสิไปนอนพุ่นบัดืนี้เพราะว่า
ม
อืม
ไปขอเพิ่นมันก็ บ่ถือเกียร์แท้ว่าซั่นดอกว่า
อืม บาดนี้ งวดนี้มักตัวใดก่อนแน่ค่ะก่อนจะไปขอมีตัวคิดมักในใจบ่
มันบ่ทันว่าแหมมันบ่คือมันบ่ฝันบ่นั่นมันได้ซื่อๆอยู่แหม
คิดมัก
โอ
อืม้
คันสิเกี่ยวมันสิแม่นแล้วนี่มันซื่อๆอยู่เป็นนอนก็นอนซื่อๆบ่รู้จักที่ตาไฟซื่อๆนอนซื่อๆนี่แหละแล้วบ่ฝันบ่หยังโอ้เราไปซื่อๆห้อย
อืม
มันบ่แม่นแล้ว
ได้สิไปนอนเอาอยู่ภูมิปูตาลุบ
บาดสิไปนอนเอาอยู่ภูมิภูพุ่นมันจะค่อยสิแม่น
ค่ะ FC ก็รอไว้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
มักพิเศษมักหยังก็บ่มีคิดในใจก็บ่มี
บ่มี ให้ว่าบ่ตัวระหว่างนี้บ่มีคิดเลยบ่มีหยังแต่ว่าอิหยังนอนก็นอนไปซื่อๆเด้แต่ว่า
บ่มีแนวต้อง
มันบ่มีแนวกวนมาต้องอิหยัง
แต่ถ้าต้องนี่ถือรถ
แม่นครับแต่ว่าต้องนี่ก็ถือรถบอกถือรถ
มาถือมือแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นเตรียมการไว้มื้อนี้ FC ก็กดรอไว้ก่อน
ครับ
ครับ
พ่อว่าท่านมีตัวเลขแต่ว่าให้รอไว้ก่อนพ่อจะลงไปเอาคืนนี้ค่ะ
ครับ
กับปูตาลุบ
ครับ
พ่อเคยเห็นปูบ่
ท่วมกอก บ่เคยเห็นจักเที่ยครับแต่ว่าลูกชายเคยเห็นมันเป็นจังน้อย
ติ
เพิ่นสิใส่กระโจมหัวกระโจมหัวไปเหยียบในยาไปมาหา
ลักษณะปูมันเป็นแบบไหน
โอ้
กระโจมหัว
ใช่กระโจมหัว
ครับ
ใช่คือเทวดาเนาะ
ครับแม่น เป็นพระแต่ว่าลูกชายพูดลูกหลานมันนอนอยู่นะ
อืม
มองเพิ่นมันเห็นมันมาหามาปลุก
อืม
ใส่กระโจมหัวเหยียบแม่น้ำเพิ่นนี่
อืม
แต่ว่า ฉันดอกก็เลยว่ากูลงไปก็ได้
สมัยก่อนนี่บอกพ่อนี่ถูกเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยครับพ่อ
โอ้ยเป๊ะเลยล่ะแต่ว่าบอกว่า
โอ
อืม้
เป๊ะเลยแต่ว่าบอก แม่นที่ตะกี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้พอเลยก็ขึ้นมานี่ที่เห็นบ่ตะกี้นอนอยู่ใต้เด้ จะขึ้นมานี่บ่ใครแม่นปานใดว่ามีแต่เบียดแต่เสียดไหมเพราะว่ามันก็สิเบียดสิเสียดนี่คือว่ามันติดกันจังซี่นะมัน
อืม
อืม
จ้ะ
เขตติดกันใช่ไหม
อืม
ทางนี้ก็ให้ทางนี้ก็ให้ทบกันที่มันเลยเป็น เบียดเบียดออกเบียดจังว่าบอกให้14จังซี่มันออก15ไปจังซี่
อื
ออก13 ไปจังซี่มันเบียดไปจังซี่แหม
ม ครับ
เนี่ยก็จะว่ามาคิดว่ามันส้นกันไหม ขี่มาขาบกันส้นกันมันคนละเจ้ามาปะทะกันนี่ผู้นี้บอกคือนี่มัน ล่อกันเสียกันโอ้ยเสียแตะมันหน่อยเนาะ
ก็เลยจะไปนอนตรงนู้นที่เคยได้
อืม สิไปเอาคักๆเพิ่นให้หลายตัวบ่พ่อ
แม่นมันสิไปพุ่นมันลงไปใต้ บ่
ให้จักตัว
ให้สองตัวท่าน
โอ้
สองตัว
งบน้อยห้ามพลาด
โอ
ครับ
้
บ่เปลืองเงินแคนแคน
บ่เพียงพร้อม
ค่ะนี่คือพ่อรัตคนมีเส้นนะคะเคยถือหลายสุดนี่ถือจักบาทพ่อ
ครับ โอ้ยถึกเที่ย30,000ก็มี20,000ก็มีตั้งแต่มันยังบ่กล้าไปเรียนแต่น้ำพระหลายตะกี้
อื
<laughs> มันเลยลืมของเจ้าของแม่
มบ่กล้าซื้อหลาย
โอ
ไปเล่นเลข้ผู้อื่นหลาย
ก็ไปเรียนผู้อื่นหลายกว่าบ่สนใจกับเจ้าของแม่
อืม
ค่ะปานนั้นก็ถือ2-3 หมื่นเอาละพอได้หลายเติบอยู่นี่นะ
ครับ
บาทนี้สิไปเอาหางเดียวแคนแคน
เสี่ยวหางเดียวกันแจนบัดนี้
เสียวทุนขึ้นเสียเอานักๆเลยบ่พ่อ
ครับเสี่ยวขึ้นสีดังนักจังหน่อย
โอ้ <laughs> นักๆเอาวิ
<laughs> มันสิแม่นบ่
ขันย่ามถือนี่ต้องได้เลี้ยงเพิ่นบ่
ก็เลี้ยงอยู่แล้วนี่แหละ
โอ้ถือจังเลี้ยง
เลี้ยงแต่ว่าแม่นก็บ่ถือก็เลี้ยงคู่มือก็เลี้ยงอยู่กันคิด
เอาหยังเลี้ยงเพิ่นค่ะ
อยากให้ก็ปู่ยามใดมีหยังก็มากินกันจังซี่คือพ่อก็ห่วยก็เอาสักก้อนจักโบกจังซี่ล่ะก็เราละโ
ครับ
เราให้ใกล้ตัว
บกแน่ โบกแน่ว่าซั่นมีหยังให้ก็กินแบบง่ายๆสินะ
จ้า
อืม
กินแบบง่ายๆเด้อ
ผลไม้จังซี่ก็ได้บ่น้ำแดงน้ำหวาน
แม่นครับ แม่น้ำแดงน้ำหวานก็ได้
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้ว่าหยังกินแบบเล็กก็ได้
เขาถือจังเลี้ยงเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ห้องอยู่จังเลี้ยงแต่ว่าไปต้องครอบเพิ่นมาต้องครอบเพิ่นสินะ
คือ ก็
ยามขึ้นยามลงก็ต้องครอบเพิ่นพร้อมมา
คือ
ว่าคำว่าบ่ดีเนี่ยโอ้ยโป้นี่เด้อมันเป็นจังได๋เนี่ย งัวควายก็ไปกินยากินยาเฮ็ดกินหยังให้มันนี่กินได้ไหม
ครับ
บ่ผมสิครับมันก็กินมันก็ไปสินะครับ
เออ
รอไว้เด้อ FC พ่อจะไปเอาที่เด็ก
ต้องรอพรุ่งนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
มื้ออื่นเฮาบ่อยู่
อืม
เดี๋ยวมาวันจันทร์ดีกว่าค่ะพ่อสิมาตามเด้อ
ครับ ครับผม
ค่ะมื้ออื่นก็ให้พ่อนอนฝันจักมื้อสองมื้อ
ครับให้ลงไปจากมือก็ได้ตองก็ได้บ่ได้ฝันไหม
จ้า ให้พ่อนอนคักๆก่อน
ครับ
เออ
อันเดี๋ยววันจันทร์สิมาตาม
อืม
ครับ
พ่อสถิติเก่าที่ปู่ให้ในกี่งวดครับผม
โอ้ยว่ามันหลายงวดที่2-3งวดพุ่นนี่
โอ
ติดติดกันเนี่ยบอกค้รับพ่อ
เพิ่นให้แม่นครับ
โอ้ ครับเอาเดี๋ยวเรามารอกันนะครับผมก็คือว่ามี FC บอกมานะครับว่าพ่อ
เด้อพี่น้อง
รัฐเนี่ย
ครับ
มารอให้เลขพ่อรักหางเดียว
ภูมิ ให้เลขแม่น
ครับ
แคนแม่นแม่น
นะครับผม
ครับ
แคน
ครับทางช่องก็รีบมาเลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้ไม่มีตัวเลขนะพ่อเนาะ
ครับผม
ไลค์กดแชร์กด
ครับบ่มีหรอกครับมื้อนี้
ครับเดี๋ยวต้องรอให้พ่อไปเอาก่อนนะครับผม
ครับ ครับ
เอายังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อรัตนะครับผมสำหรับ
ครับผม
แนวทางนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวเรามาตามอีกนะครับผมจะเป็นตัวไหนพิมพ์รอไว้นะครับ FC ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับครับสวัสดีครับ
มักบอกพ่อ เอาอยู่เฉยๆพ่อก็บอกว่ามักตัวนี้เอา
มักอยู่นี่
ตัวนี้บอกพ่อ
เลข 3ตัวมันจะไม่ตัวได้เท่านั้นเลย
เดี๋ยวจังไดจังถาม
โอ้
มันจะเข้าตัวได้จังว่าลงอีกไหม
ไหนตัวไหนพ่อตัวนี้บ่ โอ
พูดไห้ลลงกันนี่ก็ได้
อืม
ครับครับครับทีนี้ก่อนครับแม่ครับ
โอ้แสบตา
อยู่เฉยๆพ่อก็เลยมาบอกว่ามักตัวนี้ว่า <laughs> เนี่ย
ตัวไหนล่ะ
มักอยู่ดิ
146
เอาว่างกล่องไปแล้วบัดนี้